มีซ้ายข้างหน้า
ครับ
ด้วยนะคะ
ครับไปติดไฟก่อนเลยครับ
เห็นด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับ นี่ด้วยครับ
เห็นด้วยใช่ไหมคะพี่
ฝั่งนี้ด้วยครับผมใครเป็นคนมาตั้ง อ่ะลองโยกดูหน่อยพวกเรา มันยังเอ็นไปเอ็นมาอยู่อย่างเงี้ย นะครับ
ซึ่งหมายถึง
ยังอ่านไม่เข้าใจเลย
ครับพี่เลย
ก็คือการสูบบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลอันตรายต่อสุขภาพ ก็คือเป็นคำถามของคำถามค่ะหรือไม่ สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลอันตรายต่อ
ด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ
มันเหมือนคำถาม
ช่วยให้เลิกบุหรี่ได้จริงหรือเปล่าสูบบุหรี่จะเป็นกระทิงกระทงกระเทยกระท่อมนะครับเราไปด้วยกันหมดเลย ครับ โอ้โหชอบเหลือเกินครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะ วันนี้ พี่น้องคิวต่อไปเลยนะครับ ครับคิวต่อไปเลยจากบนขึ้นล่างจากล่างขึ้นบนนะฮะโอ้โหมีหลาย
สวยของเราได้เลยนะครับ
ถึงจะถูกต้องนะครับ
ไปแล้วใส่เสื้อด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ครับ
ถ้าจะเอาไว้ในกระเป๋าหรือจะอะไรก็ไป
เดินนี้เลยครับเดินไปทางขวาเลยครับหลังจากติดไฟท้ายเสร็จเลี้ยวขวาไปเลยนะครับเลี้ยวขวาไปตามช่องทางเลยนะครับ
ใจไว้นะครับว่าเอา S M X L อะไร
ไฟท้ายที่แจกให้สามารถนำแบบปลั๊ก USB ไปชาร์จไฟได้นะครับขอบคุณครับครับไปด้านนู้นได้เลยนะครับ พี่ก็เลี้ยวขวาไปเพื่อไปรับเสื้อนะครับรับเสื้อจำหน่ายทั่วไปนะครับ
ไม่ร้อนเหรอครับ นักวิ่งชอบ
สวัสดีครับพี่สาว
เรียบร้อยครับ
นะครับจะเอา S จะเอา M จะเอา L เอา X
ขอใบสมัครด้วยค่ะไซส์อะไรคะ
เปิดด้วยกันนะครับ ท่านนายกมานะครับ
L นะคะ
ครับนึกไว้ก่อนนะครับจะเอา S ครับไปประวัติไปที่นู่นนะครับ
ไม่ได้ค่ะตัวเดียว ไซส์อะไรคะ
เสร็จแล้วลูก มาเลยจะได้เอาเสื้อด้วย
โอ้โหวันนี้อะไรจะเป็นอย่างนี้
มีไหม ต้อง พวกไอ้ลาเล่มันเก่ากว่านี้เยอะ
เดี๋ยว กระทิงไว้ไปรวมทีมมาครับ สวมเสื้อสีเหลืองด้วยนะต้องผมการมาผสมกันแล้วที่ท่านผู้ว่าการมาลงนาม
ครับไปรับได้เลยครับขอบคุณครับ มาทางนี้เลยก็ได้ครับ
สวยงาม
มาสามคนไม่เห็นคนเดียว
ป้าบัว ป้าบัว เข้าติดไฟก่อน
เชิญเลยนี้ได้เลยนะครับ
ได้สี่แถวแล้วเข้าแถวไหนก็ได้
มาทางนี้ก็ได้นะครับ
โอ้รีบตัดหน้าเลยก็เร่งมาหาเราแล้ว
นะครับเรายังจำภาพบรรยากาศเดิมๆได้นะครับปีที่แล้วโอ้โห3ครับเอากระทิงไบสองคนเหลือใครยกมือท่านประธานบอกว่าไม่งั้นตัดออกจากกองมรดกนะครับ2 3คิดจะกูดเฮ้ ตอนนี้โอ้โห ผมอยู่กับพี่ๆนักปั่นครับ fit and firm หล่ออย่างนี้สวยอย่างนี้ครับนี่ครับ คิดว่าแน่แย่เข้ามานะไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่สำคัญนะ วันนี้ สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศเดชาเหมกสีร่วมกับทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ การที่นำพาเอาความสุขให้เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ครับใครคิดว่าหน้าตาดีมาเลยครับหน้าเวที
อะไรนะ
มาเลยครับใครคิดว่าแน่แย่เข้ามาครับหน้าเวทีเราพร้อมเสมอ ไม่เคยโอกาสดีๆครับ คุณพี่คุณพ่อนะ ลงทะเบียนให้ผมแล้วหรือยังอายุมากที่สุดน้อยที่สุดชายหญิง ขั้นตอนง่ายนี้ลงทะเบียนบริเวณจุดลงทะเบียนครับ มุมขวาสุดของ เลิกบุหรี่นะท่านสูบบุหรี่ที่ไหนมีที่นี่เลยครับ ไปที่เลยกันโอ้โหมีโปรวีในเดียว ครับแจกฟรีสำหรับนะครับแจกฟรีสำหรับ เสื้อ สำหรับแฟนๆจักรยานที่เพิ่งเดินทางมาใหม่นะครับ จุดลงทะเบียนด้านโน้นนะครับไปลงทะเบียนก่อนไปมาได้เลยครับบนเวทีจะถ่ายรูปอยากจะ present จักรยานได้เลยครับด้านหน้า
อันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าเห็นด้วยไหมคะ
ดูทรงแล้วน่าจะได้ถ้วยรางวัลกลับไปฝากที่บ้านครับจากเจ้าของเอง
เห็นด้วยกดติ๊กเลยค่ะได้ค่ะไปไฟท้ายตรงนั้นนะคะ
มาเลยครับสาวๆ
ใช่เชิญเลยค่ะไอ้นี่ลงไหนปะจ้ะลูกไก่ค่ะ
ครับ ยินดีครับโอ้โหมาแล้วมาได้หน่อยสาวๆจ๋านะครับให้กำลังใจกันหน่อยครับก่อนจะรอไม่ได้ครับนะครับเราเพิ่งจะ40 ปีต้นๆเท่านั้นเองครับนะครับ mini heart ต้องมาครับและภาพที่3ครับ ครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อนๆครับ
ไปเปิดไฟฟ้านะคะ
เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันต้นครับนะ ต่อแถวตรงนี้เลยครับพี่จ๋าครับอยู่ส่วนไหนของสนามครับเชิญครับ เรากำลังจะเก็บภาพความทรงจำครั้งหนึ่งที่โป่งน้ำร้อนนะครับนะ เป็นภาพบรรยากาศ ครบหรือยังครับครบหรือยัง
พังแล้วดิพี่ พังแล้วดิ
ครับอย่างเดียวก็280,000 บาทเข้าไปแล้วนะ นับหนึ่งนับสองนับสามขอคนท้ายครับคนท้ายขวาไปก่อนนะครับ
จักรยานมาตั้ง 3-4คันก็ขี่คันอื่น
ใจก็ตามมานะครับ
อันนี้เอามาประกวดนู่น
ภาพที่สาม มา นับหนึ่งสองสามก็เองหน้าที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อนโครงการปั่นจักรยานในการสร้างเสริมสุขภาพ บรรยากาศมาวันนี้ก็ได้กราบเรียนเชิญท่านลงมาอยู่ด้านล่างนะครับนะตอนนี้ ใครที่รู้ตัวว่านะครับยังไม่เรียบร้อยเรื่องการเปลี่ยนเสื้อใครที่รู้ตัวว่าหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มใครพามาเอ่ย ครับผู้ปกครองอยู่ไหนครับ พาลูกผมไป ลงทะเบียนหน่อยใช่ใช่ใช่สองคนไปลงทะเบียนให้ผมหน่อย ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวดูให้นะครับคุณเลย
อ้าวแล้วมายังไงครับ พาน้องไปลงทะเบียนให้ผมหน่อยได้ถ้วยรางวัลแน่ๆนี่ก็อีกหนึ่งหมายเลขครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมา battle กันแล้วนะครับใครอายุน้อยที่สุดครับ ไม่ใช่ถ้วยรางวัลอย่างเดียวนะครับผมมีจักรยาน เรามีจับฉลากนอกรถนะครับ แต่รอยยิ้ม ครับเป็นแรกขวามือเลยครับ เนี่ยได้รางวัลแน่นอนเราพาลูกมาออกกิจกรรมพาลูกมาสร้างภูมิคุ้มกัน อยากจะมาถ่ายรูปครั้งหนึ่งในชีวิตที่ปกสีตามหน้าเวทีนี้เลยนะครับท่านอยากจะเห็นภาพของท่านปรากฏในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับมาเวทีเลยครับ Thai Cycling Association ครับ
ส่งรูป ตูนส่งรูปแล้ว น่าจะนี่น่าจะกลับช้าเลย ส่งให้ใครเนี่ยนี่ ผมส่งหมดเลยนะรูป
กับเพื่อนๆพี่ๆนักปั่นที่รักครับอยู่ส่วนไหนของคนรักสุขภาพโครงการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ เสริมสุขภาพและนะครับสมาคมกีฬาจักรยานร่วมกับจังหวัดจันทบุรีซึ่งขณะนี้ท่านได้เดินทาง มายังลานกิจกรรมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับ1 นาทีต่อจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านไปสู่บรรยากาศที่ทำให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทั้งหมด ตรง กล่าวถวายพระพรชัยมงคล พร้อมเพลงสรรเสริญพระบารมีขอกราบเรียนเชิญครับ
พร้อมด้วยปวงประสบนิกรจังหวัดจันทบุรี ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ต่างสำนึกในพระมหาจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 มีนาคม ข้าพุทธเจ้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองชัย มีพระพลามัย อันตรายใดๆทรงพระเกษมสำราญ ตราบกาลนิรันดร์
การจัดกิจกรรมขี่จักรยานเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงและจิตใจแจ่มใส การปั่นจักรยานนอกเหนือจากสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วการปั่นจักรยานเป็นประจำยังมีประโยชน์ร้อนค่าฝุ่น PM 2.5 ที่เกินมาตรฐานอีกด้วยร้อนและกลับเข้ามาเข้าเส้นชัยณที่แห่งนี้ซึ่งผู้ที่ปั่นเข้าเส้นชัยจะได้รับใบประกาศการแข่งขันในครั้งนี้ ผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการแข่งขัน
ส่วนราชการผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นจากคำกล่าวรายงาน ก็ขอยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมเฉลิมยิ่งและผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้มี ส่วนร่วมแรงร่วมใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สุดท้ายนี้การแข่งขันทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จตามความมุ่งหมายทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผม
2566 และผู้แทนจากจังหวัดเจ้าภาพจัดการแข่งขันพร้อมนักกีฬาที่ชนะเลิศ 2566 เวลา 14 นาฬิกา ณ ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาท่านเอกเดชาเหมกสีจะได้มอบภาพพระราชทานจำนวน2ภาพให้กับท่าน นอกจากท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับให้เกียรติครับ ต่อไป ลำดับต่อไป ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปกองร้อย ลำดับต่อไปบริษัทฟอร์ดเอกจันทบุรี เชิญทุกท่าน คุณอยู่บนถนนเรียบร้อยแล้วครับเชิญครับ ต่อแถวไปด้วยกันเลยนะครับมิวสิกครับในขณะนี้นะครับเจ้าของรถโบราณเอาไปขี่ได้เลยนะครับเอาไปเลยครับและนะครับ ผู้ที่มีอายุมากที่สุดนะ
ไปแถวตันนะครับ ด้านหน้านะครับขอบคุณครับ อยู่เดินกลับมาข้างหน้านะครับขอบคุณครับ ลงเนินแล้วก็อยู่ในภาพสวยๆนะครับ
อันนี้สุดยอดแล้วปั่นเช้ากลางวันเย็น
ไปเลยนะครับตรงเข้าไปเลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่รอแจกอยู่นะครับเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ไปรับกระติกน้ำกับเกียรติบัตรได้เลยนะครับพี่ๆครับตรงเข้าเส้นชัยไปเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ชะลอ ระวังจักรยานนะครับระวังจักรยาน
ลุงชอบโบกใกล้ๆอ่ะแล้วเลนก็ไม่ใกล้
น้ำเกียรติบัตรอยู่นะครับตรงเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับท่านร้อยตรีอดินันท์ครับร้อยตรีอดินันท์ ครับช่วงสมบูรณ์ครับอายุมากที่สุด หน้าสร้อยนะครับท่านได้รางวัลนะครับ รถสวยนะครับรถเก่าครับ คุณพ่อครับคุณพ่อเรามานั่งคุยกันที่หน้าเวทีเลยครับ ครับ ได้เป็น ผู้อำนวยการจะได้เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลต่อไปในอนาคตครับ ครับ นักปั่นหญิงไปแล้ว โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านสมศักดิ์ พเนียงทองเต้นว่องไวครับ สุดยอดจริงๆครับคุณแม่ครับโอ้โห ทีมงานนายยายอามจัดให้ครับ จับและเคารพนะ
ให้จับสี่คน
ครับใช่ครับ นะอย่าเพิ่งแกะนะครับอย่าเพิ่งแกะเก๋แกะให้ก็ได้ครับอย่าเพิ่งเปิดจนกว่าผมจะนับ1นับ2นับ3และแล้วเราก็ได้ผู้โชคดี แกะแล้วแกะแล้วอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดในนั้น อย่าเพิ่งเปิดผ้าอบครับ เอา ไหนครับ เสียใจด้วยนะครับเสียใจเป็นฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งนี้
ได้ทั้งถ้วยได้ทั้งรถ
ใช่ครับ ครับขึ้นมาเลย รถคันสทนั้นวินเทจมากนะครับคงไม่ต้องครับวันนี้เรามีถ้วยรางวัลเข้าบ้าน <laughs> นะ วันนี้รับไปแล้วครับรถเก่ารางวัลอันดับที่1ครับ และก็ต่อ และรถสวยงามรางวัลที่1